นะครับ ก็อยู่กับผม Darsaki CS นะครับ วันนี้แล้วก็อยู่ใน Universal Time นะครับ แบบจักรวาลใหม่นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Sans นะครับ โอเค ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะสอนทำก่อนนะครับ โอเคครับ ให้ทุกคนมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เก็บตังค์ให้ครบ 150,000 นะครับ เก็บตังค์ให้ครบ 150,000 นะครับ แล้วคุยกับตัวนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีให้ซื้อกระดูกอยู่นะครับ หรือถ้าดวงดีก็ไปเปิดกล่องเจอนะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมไปเปิดกล่องตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมไปหยิบ ให้ skill มันขึ้นก่อน โอเค เดี๋ยวผมเก็บกล่องก่อน ได้ arrow มากี่อันแล้วเนี่ย โอเคครับ แล้วเราก็มาเข้าเรื่องกันเลย skill แรกนะครับ มันชื่อว่าสวิชนะครับ ผมไม่รู้มันทำอะไรได้นะ มันจะ boost damage หรืออะไรผมก็ไม่รู้นะครับ โอเค skill ต่อไปก็คือ Gaster Blaster นะครับ ต้องอยู่ห่างๆหน่อยนี่ครับ มันจะเป็นการยิง Gaster Blaster ไปนะครับ ใส่คู่ต่อสู้นะครับนะ คุณเห็นไหมครับ ตรงด้านซ้ายบนมันจะมีค่าเป็นรูป Sans อยู่นะครับ นั่นแหละมันคือ skill เว้ยถ้าคุณใช้ skill จน Sans หมดผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ โอเค แล้วมันก็แล้วถ้าคุณใช้ Sans คุณจะมีเลือดหนึ่งแต่คุณจะสามารถหลบได้นะ เดี๋ยวเรื่องนั้นค่อยพูดกันรีวิว skill ก่อน skill ต่อไปนะครับชื่อว่า Bone Guard มันจะเป็นการเรียกกระดูกขึ้นมานะครับ skill ต่อไปมันก็คือเฮ้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่า skill นี้มันทำหาอะไรได้นะครับผมเห็นแค่มันยกแขนขึ้นนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันใช้อะไรได้นะครับ โอเค skill ต่อไป Back Time มันจะโจมตีใส่ศัตรูข้างหน้านะครับ มันจะทำให้ศัตรูกระเด็นไปมาปุ่มปุ่มปุ่มใน Undertale นะที่มันจะทำให้กระเด็นไปมาแบบนี้นะครับนะ skill ต่อไปนะครับ Teleportation นะครับมันก็จะเป็น teleport นะว่าเราจะรู้อยู่แล้วแหละ แล้วมันก็ติดพื้นนะครับ ผมไปตีตัวอื่นดีกว่า โอเคครับ แล้วผมดู skill วิ่งดีกว่า โอเค skill ต่อไปนะครับ ลอง skill ต่อไปนะครับ มันชื่อว่า N นะครับ skill นี้มันเป็น skill ulti นะครับ อ่ะใช้เลย มันจะเป็นยกศัตรูขึ้นนะครับ แล้วก็โจมตีแบบโห Gaster Blaster เยอะมากนะครับ โอเค skill ต่อไปนะครับ ชื่อว่า Bone Lunge นะครับ เป็นการขี่กระดูกพุ่งขึ้นไปนะครับ มาดู skill โจมตีปกติเลยดีกว่า ใช้กระดูกโจมตีนะครับ นะ โอเคครับสำหรับ Sans ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ